สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทย เช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเช้าก็คือเลขจาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหุ้นไทยเช้าจะออกเวลาสิบโมงนะครับสิบโมงกว่าๆนะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะสิบโมงห้านาทีราคานี้นะครับหุ้นไทยเช้าวันนี้มีเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นะเมื่อวานนี้หลุดเนาะ รอบบ่ายเข้าอยู่ ให้หนึ่งกับสองมาหกหนึ่งรอบเย็นหลุดกระจุยเลยไปเข้าชุดวินศูนย์ศูนย์หนึ่งชุดวินก็คงไม่มีใครจัดหรอกมันเข้าชุดวินบนด้วยครับ ส่วนรอบเที่ยง ให้หกกับเจ็ดมาห้านะครับหลุดนะครับรอบเช้า สี่ห้ากับหกเจ็ดนะครับให้เจ็ดกับแปดเข้ารอบเช้าเข้านะรอบเที่ยงหลุด รอบรอบบ่ายรอบบ่าย รอบบ่ายเข้ารอบเย็นหลุดโอ้สลับกันไปสลับกันมาคงไม่รวยหรอกแบบนี้อืมคงไม่รวยแน่ๆอืมดีที่ไม่ <laughs> หลุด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 ทั้งสี่รอบก็ นอกจากจะสลบแล้วยัง ไม่เอาไปเผาอ่ะ <laughs> มาจดเอานะครับตามนี้นะให้ระมัดระวังด้วยนะครับหุ้นไทยนะชอบค่อยจัดไปชอบค่อยจัดไป ถ้าไม่ชอบก็กอดทุนไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปจัดอะไรนะเอาเงินเรานะอย่าให้ไปหาเขานะครับ ที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหุ้นไทยเช้าเด่นเก้ากับศูนย์นะครับ เก้าศูนย์นะครับ วินสองสามสี่ห้าหกนะเก้าสองสองเก้าเก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า คุณสองสองศูนย์คุณสามสามศูนย์ คุณสี่สี่ศูนย์ คุณห้าห้าศูนย์ คุณหกหกศูนย์ ครับจดไปนะครับแคปหน้าจอไปนะตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับ